ก็สวัสดีครับวันนี้มาสุ่มกันเลยในวันแรกนะครับกับซาโบจักรพรรดิเพลิงนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ในวันแรกเลยหรือเปล่านะครับ นี่บ่ายสามตรงตัวแรกมาครับ โอ้โหอย่างเกลือเลยครับ จะเกลือไปอีกนานแค่ไหนนะ โอ้โหมาเยอะเว้ยมาเยอะเว้ย แต่ว่าเปล่าประโยชน์ครับ แบบใหม่นี่ไม่ค่อยชอบเลยมันไม่ได้นับแต้มเนาะ ดูดิดูมัน ใจคอนะ แต่ก็มานะมาเรื่อยๆแต่มันการันตีนี่หว่าเออแสดงว่าก็เกลือจริงแต่มันแค่การันตี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ปกติมันมีปะวะ เดี๋ยวกดกดดูก่อนแล้วกัน เผื่อได้ละเผื่อได้นิกะ เออตัวแยกมา มีอะไรพังกี้พังกี้ ตัวใหม่ นี่ไม่น่าได้แล้วฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้วไงมึง เอาแล้วไงมึงเอาแล้วไงมึง มาเลยเอาโอ้โห อย่างเด็ดโอ้โหสามโมงของเจ๊ ของแท้ เหี้ยแม่งโอ้โห มาว่ะโอ้โห ในที่สุดอย่างอื่นไม่สนแล้วเว้ย เพชรเหลืออีกเพียบ ได้เวลาไปขิงเพื่อนแล้ว <laughs> โอเคครับก็สั้นๆเลยแล้วกันลาไปก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังเนาะ